สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับพี่อิ๋วนะคะ YouTube MYCUP Channel เพจแชร์สูตรเครื่องดื่มสร้างอาชีพค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูโกโก้นมเหนียวนะคะ สูตรนี้ต้นทุนต่ำทำง่ายกำไรดี ส่วนผสมหลักๆเลยนะคะก็คือ Dreamy Cocoa Powder ค่ะ Dreamy Cocoa Powder นะคะเข้มข้นคุ้มค่าค่ะทำได้ทั้งเมนูเบเกอรี่และเครื่องดื่มเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าวันนี้เราจะมาทำเป็นเมนูโกโก้นมเหนียวกันค่ะ ส่วนผสมต่อไปนะคะก็คือ Coffee Dreamy นะคะ หรือครีมเทียม Dreamy หรือเราจะเรียกว่าครีมฟ้ากันนั่นเองนะคะ เพื่อนๆ ไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะ 0% ค่ะสำหรับ Coffee Dreamy ก็สามารถทำได้ทั้งเมนูเครื่องดื่มเบเกอรี่และขนมหวานด้วยเช่นกันนะคะทำได้หลากหลายเมนูมากๆเลย เดี๋ยวเรามาชมวิธีการทำกันนะคะ แต่ว่าส่วนผสมต่อไปที่จะพูดถึง ก็คือนมข้นหวานค่ะ และตามด้วยนมข้นจืดนะคะ ส่วนผสมมีแค่นี้เองนะคะ เพื่อนๆบอกเลยว่าสูตรนี้ทำง่ายมากๆค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ในส่วนของโกโก้นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ Dreamy Cocoa Powder นะคะ พี่อยู่จะใช้อยู่ที่ 1.5 ช้อนโต๊ะนะคะ หรือว่า 1 ช้อนโต๊ะครึ่งนั่นเองค่ะ ตามด้วย Coffee Dreamy นะคะ 4 ช้อนโต๊ะค่ะ และ นมข้นหวานนะคะ พี่อยู่ใช้อยู่ที่ 45 ml ค่ะเพื่อนๆ สูตรนี้นะคะ รสชาติจะออกมา เข้มข้นมากๆนะคะ เข้มข้นกลมกล่อมค่ะ หอมมันด้วยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากเราใส่นมข้นหวานแล้วเราก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ สูตรนี้ไม่ใช้น้ำร้อนนะคะ นี่ค่ะ ก็จะคนไปแบบนี้เลยนะคะ เวลาเพื่อนๆคนเนี่ยก็จะรู้สึกหนืดๆเหนียวๆ เพราะว่าเขาไม่มีน้ำร้อนมาช่วยในการละลายนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ยากจนเกินขัดไปนะคะเพื่อนๆ คนไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าโกโก้เนี่ยเขา กับครีมเทียมนะคะ เขาก็จะเริ่มละลายเข้ากับนมข้นหวานแล้วนะคะ นี่ค่ะ พอเขาเริ่มเปียกๆละลายเข้ากันอย่างนี้นะคะ พี่อยู่ก็จะเติมนมข้นจืดลงไป 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ใช้แค่นี้เองนะคะเพื่อนๆหลังจากนั้นคนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ อันนี้ก็จะคนง่ายขึ้นแล้วค่ะ ความเหนียวความหนืดก็จะ มีลดน้อยลงนะคะ ทำให้เราคนได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนั่นเอง เวลาทำจริงๆก็ไม่นานนะคะ ทำได้ไม่ยากเลยนี่ค่ะเพื่อนๆกับเมนู โกโก้นมเหนียวนะคะ ทำง่ายมากๆ รสชาติเข้มข้นมากนะคะ เข้มข้นกลมกล่อมหอมมันค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ มาดูความเหนียวเขาอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่ โกโก้นมเหนียวสูตรนี้เป็นสูตรแก้วต่อแก้วนะคะ เหนียวข้นจริงๆค่ะเพื่อนๆ รสชาติก็เข้มข้นด้วยเหมือนกันนะคะ บอกเลยว่าสูตรนี้อร่อยกลมกล่อมค่ะ ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีนะคะเพื่อนๆ มาโชว์ความเหนียวของเขาอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่เหนียวเหนียวยืดยืดแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆกับเมนูโกโก้นมเหนียว เพียงแค่เราใช้ Coffee Dreamy นะคะ กับ Dreamy Cocoa Powder นะคะ ส่วนผสมแค่นี้เอง ต้นทุนต่ำทำง่ายขายง่ายกำไรดี มาเสิร์ฟใส่แก้วกันดีกว่าค่ะ พี่อิ๋วจะตกแต่งขอบแก้วก่อนนะคะ ด้วยการใช้โกโก้เหนียวของเรานะคะ ก็ทาไปที่ขอบแก้วค่ะ สำหรับการตกแต่งขอบแก้วก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ จะตกแต่งหรือไม่หรือจะวาดเป็นลวดลายยังไงก็ แล้วแต่ไอเดียของแต่ละคนเลยค่ะ นี่ค่ะ พี่อิ๋วก็จะวาดตกแต่งขอบแก้วประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเติมนมข้นจืด 150 ml ค่ะ แล้วก็เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วเลยค่ะ และนี่ค่ะ โกโก้นมเหนียวของเรา ราดท็อปลงไปด้านบนเลยนะคะ เหนียวเหนียวยืดยืด น่าทานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ต้องบอกว่าสูตรนี้เข้มข้นจริงๆนะคะ อร่อยกลมกล่อมหอมมันด้วยค่ะ ที่สำคัญนะ ต้นทุนไม่มากเลย ต้นทุนต่ำมากๆด้วย ถ้าเพื่อนๆทำขายบอกเลยว่ากำไรดีมากทีเดียวค่ะ กับเมนูนี้นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ โกโก้นมเหนียวของเรานะคะ ขั้นตอนง่ายๆทำได้ไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหมคะ นี่ค่ะ น่าทานมากๆเลยนะคะ และสำหรับเพื่อนๆที่สนใจ Coffee Dreamy Dreamy Cocoa Powder นะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้านขายวัตถุดิบเบเกอรี่ทั่วไปหรือแมคโครทั่วประเทศเลยค่ะ หรือจะสั่งซื้อออนไลน์ใน Shopee Lazada ก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ท้ายคลิปนี้พี่อยู่ก็คำนวณต้นทุนมาไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่จะนำไปต่อยอดในการสร้างอาชีพนั่นเองค่ะสำหรับต้นทุนนะคะ ก็ไม่แพงเราตั้งราคาขายต่อแก้ว 30 35 40 ได้เลย หรือทำเลดีๆ ขายที่ 45 บาทก็ได้เช่นกันนะคะสำหรับสูตรแก้ว 22 ออนซ์ และเพื่อนๆคนไหนสนใจแก้วชงแบบนี้นะคะ มีสเกลแบบนี้ 1 cup 250 ml นะคะ 1 ใบ 199 บาท 2 ใบ 390 บาท ส่งฟรี ทักมาที่พี่อิ๋วได้เลยนะคะ แก้วชงที่จะช่วยให้การชงเครื่องดื่มของเพื่อนๆ ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ inbox มาที่เพจแชร์สูตรเครื่องดื่มสร้างอาชีพได้เลยนะคะ แล้วพบกับพี่อิ๋วแชร์สูตรในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ